สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพรนินทุย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อเล่นชื่อเฟสค่ะ อยู่โรงเรียนวัดประดิษฐ์บุปผา วันนี้หนูจะมาแนะนำผักที่ทางโรงเรียนให้นักเรียนมาช่วยกันปลูกนะคะ ค่ะ โรงเรียนให้นักเรียนมาช่วยกันปลูก เพราะว่าจะได้เอาไปจำหน่ายผู้ปกครอง แล้วก็เอาไปทำอาหารค่ะ มีผัก ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง มะเขือ แล้วก็ต้นพริก แล้วก็ผักบุ้งค่ะที่ปลูก แล้วก็มีต้นมะนาวด้วยค่ะ เมื่อวันศุกร์พวกหนูมาช่วยกันเก็บผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง และมะนาวไปจำหน่ายผู้ปกครอง หลังเลิกเรียนค่ะ